สวัสดีครับแฟนๆ Superbike นะครับวันนี้เรากลับมารีวิวกันอีกหนึ่งคันนะครับก็ยังอยู่กับ BMW นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ทาง BMW MOTORRAD ได้จัดจำหน่ายในบ้านเราก็คือตัว F900R นะครับเป็นอีกหนึ่งโมเดลถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ทางเราเองได้มีโอกาสนำมารีวิวทดสอบกันแบบจัดเต็มนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยเรามารีวิวกันถึงสุพรรณบุรีก็ถือว่าเป็น one day trip คลายล็อกดาวน์เราก็เลยมีโอกาสทดสอบระยะทางยาวๆไปกลับอยู่ประมาณเกือบ200 กิโลกับ Naked Bike Roadster ขนาดกลางคันนี้จะมีอะไรยังไงบ้างติดตามกันได้เลยครับ พูดถึงตัว fairing รูปทรงรูปลักษณ์คันนี้กันบ้างก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พัฒนาก้าวข้ามมาอีกหนึ่งรุ่นจากตัว F800R ตัวนี้ก็คือ F900R มีการเปลี่ยนแปลงในรูปทรงเนี่ยหลายๆอย่างเลยก็คือถ้าเราได้เปรียบเทียบไปเนี่ยก็คือเห็นกันได้ชัดเจนเลยว่าตัวนี้เนี่ยคล้ายๆว่าเป็นตัว all new เพราะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งไฟด้านหน้ามี daytime running light ติดมาให้จากโรงงานสวยสว่างแล้วก็มีลูกเล่นในตัวโคมเองที่มีโลโก้ตัว R นะครับมีแสงไฟเนี่ยทำให้ดูสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวรวมไปถึงการย้ายถังน้ำมันที่ตัวก่อนหน้านี้อยู่ทางด้านหลังก็มาเป็นอยู่ทางด้านหน้าระหว่างขาของผู้ขับรวมไปถึงตัวท่อไอเสียก่อนหน้านี้ก็คือตัวท่อไอเสียอยู่ทางด้านหลังฝั่งซ้ายก็ปรับเปลี่ยนใหม่อยู่ทางด้านล่างด้านขวาดูสวยงามแล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นพูดถึงตัวเรือนไมล์ที่มีการปรับใหม่เลยก็คือจอให้เป็นแบบ TFT จอสีเลยขนาด 6.5 นิ้วที่ให้ความโดดเด่นความสวยงามรวมไปถึงการแสดงผลต่างๆเนี่ยจะถูกแสดงผลอยู่บนจอทั้งหมดเลยทั้งคันก็จะถูกโชว์อยู่ตรงนี้ พูดถึงตัวเครื่องยนต์ตัวนี้กันบ้างเครื่องยนต์มีการขยายความจุ CC เพิ่มจากเดิมเนี่ยมากขึ้นเป็น 895 cc ก็อยู่ใน segment ของ 900 cc นั่นแหละก็คือชื่อรุ่นนั่นเองนะครับเครื่องยนต์ 2 สูบให้พละกำลังแรงม้าสูงสุด 99 แรงม้านะครับที่ 8,500 รอบต่อนาทีให้พละกำลังแรงบิดเนี่ย 92 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับเครื่องยนต์คันนี้ทางโรงงานเนี่ยเคลมมาว่าสามารถที่จะทำ top speed สูงสุดทะลุ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโรงงานเคลมมา 216 เครื่องยนต์ตัวนี้ยังคงคอนเซปต์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเครื่องยนต์ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ยังมีลูกเล่นก็คือตัว Quick Shifter ที่ติดมาให้จากโรงงานพร้อมเกียร์แบบ 6 speed ทำให้อรรถรสในการขับขี่นะครับมันมี feeling ที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของช่วงล่างคันนี้สำหรับช่วงล่างคันนี้ด้านหน้ายังคงเป็นแบบ Upside Down ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 43 มิลลิเมตรก็คือตัวแกนสไลด์ของตัวกระบอกโช้คส่วนของระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบดิสเบรกคู่คาลิเปอร์เบรก Brembo นะครับรวมไปถึงด้านหลังเองก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันในส่วนของวงล้อด้านหน้าด้านหลังมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 17 นิ้วพูดถึงจุดเด่นของช่วงล่างคันนี้กันบ้างก็คือโช้คอัพด้านหลังนั่นเองที่เป็นการทำงานแบบไฟฟ้าจะมีจุดสังเกตได้ง่ายๆเลยสำหรับคันนี้ก็คือมีกระบอกตัวระบบการทำงานไฟฟ้า Dynamic ESA นะครับที่ถูกติดตั้งอยู่ทางด้านหลังซ้ายของผู้ขับขี่ก็จะสังเกตเห็นง่ายๆเลยอยู่ข้างกับตัวสปริงโช้คตรงนี้เองเป็นระบบการทำงานแบบไฟฟ้าสามารถปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับการขับขี่ของแต่ละบุคคลได้นะครับ พูดถึงเทคโนโลยีคันนี้กันบ้างทาง BMW เนี่ยเป็นอีกหนึ่งค่ายรถที่ยัดเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาอยู่ในรถ Naked Bike คันนี้ ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงหน้าจอ TFT ตัวจอ TFT สามารถที่จะปรับตั้งค่า Riding Mode ผ่าน Multi Controller ใช้งานง่ายนะครับ สามารถปรับได้ขณะขับขี่เลยตัว Riding Mode มีระบบการทำงานเนี่ยทั้งหมด 3 ระบบก็คือตัว Road ตัว Rain แล้วก็ตัวที่ตึงมือที่สุดเลยก็คือตัว Dynamic นะครับสำหรับใครที่ยังคงมีความแรงยังไม่พอเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งตัว Plug Coding Dynamic Pro เหมือนปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือแรงจัดจ้านเลย พูดถึงหน้าจอ TFT ตัวนี้กันต่อนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเองเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นอีกหนึ่งลูกเล่นคือการเปลี่ยนหน้าจอนะครับเป็นโหมดสปอร์ตก็คือสถานะการใช้งานของ DCT ก็คือ Traction Control รวมไปถึงสถานะฟ้องการเบรกนะครับแบบเรียลไทม์เลยที่เราจะรู้ว่าเวลาเราเบรกหนักแค่ไหนเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการบอกมาว่าระดับการเบรกมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงในหน้าจอเนี่ยยังมีองศาการเลี้ยวแบบเรียลไทม์ให้เราสามารถดูได้ว่าเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวไปทั้งหมดกี่องศา ตัวหน้าจอยังมีโหมด Lap Record สำหรับใครที่เอารถไปขี่ในสนามแข่งหรือขี่ track day ตรงนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน ในลูกเล่นของตัวโช้คอัพด้านหลังสามารถปรับตั้งค่าได้ทั้งหมด 2 โหมดสำหรับตัว Dynamic ESA คือ 1 โหมด Road นะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Dynamic Dynamic ตรงนี้เองนะครับจะปรับให้ตัว Rebound Damping ของตัวโช้คเนี่ยให้มีความแน่นมากยิ่งขึ้น พูดถึงในส่วนของอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ติดตั้งอยู่ภายในเครื่องยนต์ ก็คือตัว Dynamic Engine Brake Control นะครับเทคโนโลยีตัวนี้ไม่ได้ทำงานเหมือนตัว Slipper Clutch ตัวนี้ทำงานคล้ายๆกันนะครับก็คือลดแรงฉุดที่จะส่งกำลังไปที่ล้อหลังแต่ตัวนี้เองทำงานรวดเร็วไวกว่า Slipper Clutch มาก เพราะว่ามีการสั่งทำงานจากกล่อง เทคโนโลยีตรงนี้จะทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยระบบตรงนี้เองที่ถูกติดตั้งอยู่ในตัว F900R คันนี้ รุ่นนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่จะมาตอบสนองคนรุ่นใหม่ในการใช้รถใช้ขับขี่ทุกๆวันนี้นะครับก็คือตัว BMW MOTORRAD Connected ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทาง BMW MOTORRAD เนี่ยออกแบบนะครับเพื่อให้สำหรับชาว ค่ายใบพัดสีฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟน เพื่อที่จะแสดงผลต่างๆ รวมไปถึงการรับโทรศัพท์ การฟังเพลง เป็น Navigator นะครับ ระบบช่วยนำทางแบบ Turn by Turn ตรงนี้ ที่จะมาช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยเดินทางได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ตอบสนองการใช้งาน แจ้งพิกัดต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยอำนวยความสะดวกอยู่ที่หน้าจอตรงนี้หมดเลยรถคันนี้เป็นกุญแจ keyless รวมไปถึงการใช้งานเนี่ยเพียงแค่พกกุญแจอยู่ใกล้ๆรถนะครับประมาณเมตร ใช้งานง่ายพกติดตัวเท่านั้นนะครับ BMW F900R Sport เปิดราคาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการโดย BMW MOTORRAD Thailand นะครับอยู่ที่ 520,000 บาท คันนี้จุดเด่นดูง่ายๆเลย คันนี้คือสีเงินเมทัลลิกแล้วก็ Racing Red เป็นสี two-tone นะครับ พูดถึงตัว feeling การขับขี่คันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวท่านั่งการขับขี่เลย เราได้มีโอกาสขับขี่เดินทางไกลๆเนี่ยท่านั่งขับขี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านั่งขับขี่คันนี้ที่ผมจับ feeling ได้ก็คือออกแบบมาให้รู้สึกสปอร์ตกว่าเดิม ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ ตัวแฮนด์เนี่ยไม่ได้มีระยะที่กว้างนะครับ เวลาเราซอกแซกในเมืองก่อนออกชานเมืองเนี่ยการขับขี่ให้ความคล่องตัวขับขี่ง่าย ท่านั่งเนี่ยอาจจะต้องมีการทำความคุ้นเคยกันสักเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยขับขี่แล้วรู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งมันเหมือนกับว่าขี่รถสปอร์ตอยู่ แต่ก็ยังคงให้คอนเซปต์ของตัวรถ Naked Bike นะครับ ตัวถังน้ำมันที่มีขนาดความ curve เนี่ยลึกกว่าเดิมทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยรับกับตัวผู้ขับขี่ เวลาเราเบรกโน้มตัวไปข้างหน้า หรือว่าในการเข้าโค้งตัวถังเนี่ยออกแบบมาได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้หน้าขาหนีบตัวถังกระชับนะครับแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น พูดถึงตัว feeling เครื่องยนต์กันบ้าง ตัวแรงม้าตัว CC กำลังอัดทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเท่าที่ผมดูกราฟมาของทาง BMW MOTORRAD แรงขึ้นควบคุมง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถูกควบคุมด้วยคันเร่งไฟฟ้า ตรงนี้เองที่ผมกล่าวไปก็คือมี Riding Mode ให้เลือกใช้ช่วงออกจากกรุงเทพมาก็มีฝนตกเล็กๆ น้อยๆนะครับพื้นลื่นเราก็เปิดโหมด Rain ตัว traction เนี่ยทำงานได้ละเอียดจริงๆ ออกชานเมืองมาก็ได้มีโอกาสทำ top speed อยู่พักหนึ่งก็ได้ปรับโหมดจาก Rain เนี่ยมาเป็น Road แล้วก็มาสูงสุดเลยในส่วนของตัวโหมด Dynamic นะครับก็คือคันเร่งเนี่ยตอบสนองไวมาก เวลาเปิดคันเร่งเนี่ยรอบเครื่องยนต์มาไวขี่มันมาก ตรงนี้เองก็เป็น character ของเครื่องยนต์สไตล์ Naked ที่ทาง BMW เนี่ยออกแบบมานะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ 900 cc ให้ถังน้ำมันมาที่ 13 ลิตร สำหรับการเติมน้ำมันเต็มถังที่ผมทดสอบมา 1 ถัง 13 ลิตร สามารถเดินทางได้ทั้งหมด 244 โล ตัวนี้ก็ฟ้องมาจากตัวหน้าจอ TFT นั่นแหละ เราสามารถที่จะกดเข้ามาดูตัว Info ตรงนี้ได้ เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมีการคำนวณหลาย ๆ อย่างทั้งอัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็ว รวมไปถึงการเตือนเปลี่ยนเกียร์อย่าง Shift Light เนี่ยตรงนี้เองก็ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างชิลๆสบาย ๆ เลย ทุกอย่างนี้คือเทคโนโลยีที่ทาง BM เนี่ยใส่เข้ามา พูดถึงในส่วนของช่วงล่างกันบ้างที่ได้มีโอกาสทดสอบเต็มๆวันนี้ช่วงล่างด้านหน้าตรงนี้ Upside Down นี่ดีมาอยู่แล้ว ยังคงให้การตอบสนองการซับแรงกระแทกการเบรกหนักๆทุกอย่างเนี่ยตัว Upside Down ด้านหน้าขนาด 43 มิลลิเมตรเนี่ยที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยดีเลยนะครับสำหรับโช้คช่วงล่าง BM แต่ในส่วนของทางด้านหลังแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือตัว Road แล้วก็ตัว Dynamic ตัว Road เองเหมาะสำหรับการขับขี่ใช้งานในเมืองนุ่มนวลแล้วก็ขี่ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่อีกหนึ่งโหมดนะครับ Dynamic จะมาตอบสนองการขับขี่สำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วการเข้าโค้งที่แม่นยำฉับไวตัว Dynamic จะมีการปรับตัว damping ของตัวโช้คเนี่ยให้มีค่าที่แน่นมากยิ่งขึ้นตรงนี้เองก็เป็นหนึ่งส่วนนะครับทำให้ feeling การขับขี่เนี่ยตอบสนองสำหรับผู้ขับขี่สไตล์นี้พูดถึงระบบเบรกกันบ้างในส่วนของตัวช่วงล่างแบรนด์นี้ไว้ใจได้อยู่แล้วทาง BMW เลือก Brembo นะครับเป็นคาลิเปอร์เบรกทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยในส่วนของเทคโนโลยีตัวเบรกทาง BMW MOTORRAD ติดตั้งตัว ABS Pro ให้มากับตัวรุ่นนี้เวลาเราเข้าโค้งแล้วเราเกิดมีการปาดหน้าหรือมีสิ่งกีดขวางแบบกระทันหันเนี่ยสามารถกำเบรกได้เลยระบบ ABS Pro ก็สามารถที่จะมา support ได้ในตรงนี้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือรีวิวแบบ full review ของเรานะครับก็ได้มีโอกาสเอารถ BMW F900R คันนี้เนี่ยมารีวิวแบบเต็มวันนะครับแบบ one day trip ยังไงผมก็ต้องขอฝากติดตามรีวิว BMW F900R คันนี้ไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจสามารถไปทดลองได้ที่ BMW MOTORRAD ทุกๆสาขาเนี่ยทั่วประเทศไทยได้เลยในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมี BMW คันไหนรถรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นอะไรเนี่ยจะมารีวิวให้ดูยังไงผมก็ต้องขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับในทุกๆช่องทางของทาง Superbike Thailand ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ